ว้าว พวกเขาทำแบบนั้นได้ไงนะ พวกเขามีพลังเยอะจังเลย สำหรับคนธรรมดา มันก็คงจะยากสักหน่อยที่จะเข้าใจแฟนคลับของ บี ที เอส เขาน่ะ บางครั้งคุณก็อาจจะเดินผ่านกลุ่มคนที่คุยกันเสียงดังบนท้องถนน พวกนั้นเขาคุยกันเรื่องทหารด้วยอ่ะ หรือว่าวงดนตรีป๊อปนะ ไม่ ฉันได้ยินชัดเลย คิมนัมจูน มินยุงกิ พวกเขาพูดว่าทหาร มันไม่ได้เป็นอย่างที่นายคิดหรอกนะ สวัสดีครับ ตรงนี้ทุกอย่างปลอดภัยดี แต่ผมได้ยินเสียงปืนมาจากทิศตะวันตก ใจเย็นก่อนพี่ชาย พวกเขาคุยกันเรื่องนักร้องเคป๊อปน่ะ ใช่ พวกแฟนคลับของ บี ที เอส เขาเรียกตัวเองว่าอาร์มี่ จุงจังกุก ผมขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม เห็นไหมล่ะ ผมบอกแล้ว อ่า นายพูดถูก มาเร็ว เราไปกันเถอะ ดูดิ นั่นเขานี่นะ แฟนคลับของ บี ที เอส อะ นายมานี่เลยนะ ไม่ นายนั่นแหละมานี่ แล้วคนนั้นเขามายังไงนะ ตอนนี้เขามีสามคนแล้วอะ มาดูกันว่าใครจะชนะ ไม่ต้องห่วง พวกเราชนะพวกเขาแน่ ดูเหมือนว่าจะหลีกเลี่ยงการปะทะไม่ได้แล้ว งั้นนายคนไหนคือผู้กล้าล่ะ มาเต้นกันหน่อยเป็นไง ดูเหมือนว่าลืมเรื่องการต่อสู้ไปได้เลย ดนตรีชนะทุกสิ่ง นั่นมันมีคนแอบฟังเพลงในห้องเรียนเหรอ ปิดมันเลยนะ หืม แต่ผมได้ยินจริงๆนี่นะ ก็ได้ ไม่ ผมได้ยินจริงๆนะ ไม่เข้าใจเลยอะ พอสักที หยุดเล่นอย่างนี้กับผมนะ คุณจอห์นสันครับ คุณโอเคหรือเปล่านะ อ๋อ คุณจอห์นสันเหรอครับ อ๋อ มาอีกคนแล้วเหรอเนี่ย ผมต้องล้างหน้าสักหน่อยแล้วล่ะ อ๋อ ผมปลอดภัยดี เป็นแค่ความฝันน่ะ ทาดา นิโคล เธอเริ่มก่อนเลยดีไหม ได้ค่ะ พวกเธอต้องตะลึงกับเพลงของฉันแน่ๆ เอาไมค์ไปเลยนิโคล ขอบคุณนะคะคุณจอห์นสัน นายบอกว่านายเป็นของฉัน แต่นั่นคือคำโกหก ตอนนี้เราควรห่างกันสักพัก อ๋อ หูของผม ปิดหูก่อนดีกว่า เมื่อไหร่เธอจะร้องเสร็จเนี่ย ว้าว ตอนนี้ผมจะมาโชว์ให้พวกคุณดูว่าการแสดงที่แท้จริงคืออะไร ไปกันเลย เรียนเปลี่ยนวิชาดนตรีให้กลายเป็นปาร์ตี้สุดเจ๋ง นั่นเขาทำอะไรน่ะ ไม่มีใครยืนอยู่เฉยๆได้หรอก ถ้าได้ดูการแสดงของ บี ที เอส แม้กระทั่งนิโคลยังขอเป็นแฟนคลับเลย เพลงนี้เจ๋งสุดๆเลยเนาะ รูปครอบครัวนี่สวยจังเลย งั้นผมแขวนไว้ตรงนี้ละกัน สำหรับแฟนคลับตัวจริงมันก็ยากสักหน่อยที่จะมีรูปครอบครัวนะ งั้นผมแปะนี่ไว้ตรงนี้นะ โอ้ ผมมีไอเดีย เยี่ยมไปเลย ตอนนี้รูปครอบครัวก็พร้อมแล้ว อ๋อ หนุ่มๆ บี ที เอส เขาหล่อจังเลย ผมพร้อมแล้ว นิโคล คุณจะไปเดทกับผมไหม กับนายน่ะเหรอ <laughs> นายล้อฉันเล่นปะเนี่ย เติร์ดทำไมนะ อ๋อ ผมรู้แล้วว่าต้องทำไง สวัสดีลีโอ เดี๋ยวผมไปหานะ ผมอยากดูเหมือนเขาเลยอ่ะ คุณช่วยผมได้ไหม เดี๋ยวฉันจะทำเต็มที่เลยนะ นั่งก่อนเลย โอเค ผมรู้แล้วว่าต้องเริ่มยังไง นิโคลต้องเซอร์ไพรส์มากๆแน่ๆเลยกับลุคนี้ของนาย เยี่ยมไปเลย ว้าว เจมส์ นั่นนายเหรอ นายยังอยากไปเดทกับฉันอยู่ไหม เจมส์ เราไปตอนนี้เลยก็ได้นะ เดี๋ยวก่อนสิ ห้องแต่งตัวของนักร้องเพลงร็อกนี่รกสุดๆเลย โอ้พระเจ้าช่วย ทำไมมันรกขนาดนี้นะ นี่คือจิตวิญญาณของชาวร็อกไง เธอรู้สึกไหมล่ะ ผมจะทำลายทุกอย่างที่นี่เอง โอ้ นายไม่ได้เป็นนักร้องเพลงร็อกแล้วล่ะ นายน่าจะเป็นบ้ามากกว่า ทำความสะอาดทั้งหมดนี้เองเลยนะ อย่ามาทำให้ผมโกรธนะคุณย่า คุณนั่นแหละ ทำไปเลย ใช่ ออกไปเลย นายทำให้ใครกลัวไม่ได้หรอก เสียงยังกับหมาน้อยแน่ หลังจากคอนเสิร์ตของ บี ที เอส ในห้องแต่งตัวมันก็จะรกเหมือนกัน เอ้ย ในห้องนี้มีขยะเต็มเลยอะ โชคดีนะที่มันมีแต่พวกของเล่นกับตุ๊กตา โอ้ มีคนกำลังมา ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวพวกเราจัดการเอง คุณไปพักเลยครับ โชคดีนะที่แฟนคลับของ บี ที เอส เขาทำตัวเหมือนศิลปินที่เขาชอบ พวกเขาดูแลทุกคนดีสุดๆเลยล่ะ โอ้ บี ที เอส เขาโชคดีจังที่มีแฟนคลับแบบเนี้ย พวกแฟนคลับเขาจัดการกันได้ดีสุดๆ ห้องแต่งตัวดูเหมือนใหม่เลยล่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะจ๊ะหนุ่มๆ พวกเขาทำได้ดีเลยนะเนี่ย ว้าว นี่มันใหม่สุดๆสรังเฮ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มานะคะ ฉันรักเธอมากเลยจ้ะที่รัก ดูดิ เธอมีสิวอยู่บนหน้าผากด้วยอ่ะ มันใหญ่มากเลย เหมือนเขาเลยอ่ะ โอ้ไม่นะ นี่มันแย่จังเลย ขอโทษทีนะคะ <laughs> นั่นมันตลกจังเลย เมื่อคนธรรมดาเห็นสิวของนักร้องซูเปอร์สตาร์ พวกเขาก็จะขำกันสุดๆ แต่สำหรับแฟนๆแล้วล่ะก็ นี่มันเป็นเทรนด์ใหม่เลยนะ งั้นเรามาวาดสิวเพิ่มกันดีกว่า เราจะได้ตามเทรนด์นะ ฉันคิดว่ามันเจ๋งอยู่นะ ไอเดียนี้เจ๋งสุดๆเลย ตอนนี้พวกเราก็พร้อมจะไปกันแล้ว นี่แหละคือการที่พวกนักร้องชื่อดังเขานำแฟชั่นกันน่ะ เราต้องมาดูตารางสอนกันหน่อยแล้ว โอ้ พีทเขามีสิวเต็มหน้าเลยอะ พวก ดูดิ อะไรหรอ บางทีเขาอาจจะเป็นแฟนคลับเหมือนกันก็ได้นะ เขาตามเทรนด์สุดๆเลยเนาะ พีทไปกับพวกเราเร็ว พวกเราไปคุยกันดีกว่า แล้วฉันล่ะ พวกแฟนคลับเขาจะเตรียมตัวเป็นอย่างดีก่อนที่จะไปคอนเสิร์ตสุดโปรดของเขา เหลืออีกแค่สองวันเองอะ ผมต้องคิดเรื่องการแต่งตัวเล็กๆน้อยๆของผมแล้ว ผมต้องดูดีให้เหมือนกับหนุ่มๆ บี ที เอส เลยนะ ถึงเวลาเลือกชุดแล้ว แหม ดูเหมือนว่าเรียนเขาจะจริงจังกับเรื่องนี้สุดๆ ว้าว ผมก็ดูดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ในที่สุดวันคอนเสิร์ตก็มาถึง ผมพร้อมแล้ว เราไปกันเลย สำหรับคนธรรมดาก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยเรื่องการเลือกชุดอะ ผมใส่หมวกอันนี้ดีกว่า หรือจะเป็นอันนี้ดีนะ ใส่แว่นตาด้วยดีกว่าอ๋อไม่ได้ไปไหนกันแล้วมั้งเนี่ย ที่งานคอนเสิร์ต ทั้งกลุ่มแฟนคลับและพวกคนธรรมดาเขาก็มีความสุขกันสุดๆ ผมได้สร้อยเงินสุดโด่งดังด้วย ว้าว นายนี่มันโชคดีจังเลย ขายมันให้ฉันเถอะนะ เดี๋ยวฉันให้นายเยอะกว่านั้นอีก แหม มันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอก ว้าว ตอนนี้สร้อยเงินนี่ก็เป็นของฉันแล้ว ไม่มีราคาไหนสูงเกินไปหรอก ที่งานคอนเสิร์ตของ บี ที เอส มันยิ่งกว่านี้อีกนะ ไม่มีทาง ผมได้ผ้ามัดผมของแทยองด้วยอะ งั้นนายเอารถของฉันไปเลย นายเอากุญแจอพาร์ตเมนต์ของฉันไปดีกว่า เอาเงินทั้งหมดนี่ไปเลย ออกไปจากฉันเลยนะ เดี๋ยวก่อน นั่นนายจะไปไหนอะ ผมไม่ต้องการอะไรแล้ว ผมมีสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตเลย คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้เจอกัน